เบื้องต้นแห่งการเกิดตายของสัตว์แต่ละหลายหลายก็ไม่มี เบื้องปลายก็ไม่มีถ้าไม่มีธรรมคือฝั่งแห่งธรรมนี้เป็นเครื่องสกัดลัดกั้นเอาไว้ สกัดลัดกั้นด้วยการสร้างคุณงามความดีแล้วละบาปมาบำเพ็ญบุญนี่เรียกว่าสกัดลัดกั้นความชั่วช้าลามก สั่งสมส่งเสริมความดีให้มากมูลขึ้นไปอันนี้ก็เป็นน้ำดับไฟ บุญกุศลก็จะมีขึ้นมาอันนี้แลเป็นเครื่องสกัดลัดต้อนความเกิดตายของเราซึ่งหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้ ให้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย สกัดลัดต้อนกันเข้ามาด้วยการสร้างความดีภพชาติต่างๆที่เราเคยเกิดแก่เจ็บตายมามากต่อมากถึงขนาดนับไม่ได้ก็ตาม จะหดย่นเข้ามาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามา เมื่อคุณงามความดีเรามีมากน้อยเพียงไร แล้วก็เป็นการตัดย่นวัฏทุกข์วัฏจักรอันมาจากความเกิดแก่เจ็บตายนี้เข้ามาเป็นลำดับลำดา จนถึงขั้นตายตัว